สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานลอยข้ามถนนรัชดา ด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นทางเข้าสวนน้ำเบญจกิติประตู 2 คลิปนี้ก็จะพามาเดินดูงานปรับปรุงภูมิทัศน์ ทางคนเดินทางจักรยานบริเวณแยกสารสินถึงถนนรัชดาภิเษกก็เป็นพื้นที่เขตปทุมวันและเขตคลองเตย โดยปัจจุบันนะครับดำเนินการได้ร้อยละประมาณ 30 ผมจะพาดูตั้งแต่ถนนรัชดา จนไปถึงแยกสารสิน ตรงถนนวิทยุนะครับ ซึ่งเชื่อมต่อกันไปจนถึงสวนลุมพินี เมื่อเราเข้าประตู 2 ของสวนน้ำเบญจกิตินะครับ เข้ามาด้านขวามือก็จะมีทางเข้าสวนสัตว์เลี้ยงนะ นำน้องหมาน้องแมวเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ก็จะติดกับริมคลองไผ่สิงโตนะครับ แต่ว่าไม่มีทางเดินริมคลองนะ ทางกรุงเทพมหานครนะครับ เขาจึงได้ก่อสร้างทางเดินริมคลอง ให้เชื่อมกับถนนรัชดาโดยตรงเลยนะ ก็สามารถเดินตั้งแต่ถนนรัชดา ก็จึงจะกลายเป็นตอนนี้ก็จะมีทางเข้าประตู 2นะครับ แล้วก็จะมีทางเดินที่สร้างใหม่อยู่ตรงแถวๆสะพานลอยนะครับ ต่อมาจากถนนรัชดาอีกทางหนึ่ง ก็สามารถจะเข้ามาที่สวนน้ำแล้วก็ไปสวนป่าได้ โดยสามารถเดินยาวไปถึงสวนลุมพินีเลย เดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับ ช่วงริมคลองนะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ก่อสร้างนะครับ งานก็ยังมีก่อสร้างมีปิดกั้นอยู่ ไม่สามารถเดินไปได้ตลอดนะ อยู่ในช่วงการติดตั้งนะครับ ราวกันตก ก็มีปูพื้นไว้บ้างแล้วนะ พื้นทางเดินนะครับ ตอนนี้ก็ปูพื้นใหม่นะ บริเวณนี้ก็ไม่เป็นสีเขียวแล้วนะครับ ก็จะเป็นหินที่กันลื่นนะครับ จักรยานปั่นสะดวกสบาย เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ ต่อเนื่องนะ ไปจนถึงสวนลุมพินีเลย เพื่อท่านผู้ชมจะได้เห็นงานก่อสร้างนะครับ ว่าคืบหน้าไปถึงไหนนะ โดยได้เริ่มการปรับปรุงภูมิทัศน์สะพานคนเดินข้ามเชื่อมสวนลุมพินีและสวนเบญจกิติ โดยก่อสร้างทางลาดสำหรับรถเข็นคนพิการทางจักรยาน และก่อสร้างสะพานส่วนต่อขยาย เชื่อมถนนรัชดาภิเษก รวมถึงปรับปรุงภูมิทัศน์บนทางเดินทางจักรยาน ปรับปรุงระบบไฟฟ้าแสงสว่าง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทาง งานปรับปรุงภูมิทัศน์ทางคนเดินทางจักรยานบริเวณแยกสารสินถึงถนนรัชดาภิเษกรูปแบบงานก่อสร้างก็จะเป็นสะพานคอนกรีตมีความยาวทั้งหมดนะครับ 1.6 กิโลเมตร และมีความกว้างโดยประมาณ 3-7 เมตร มีจุดเริ่มต้นบริเวณแยกสารสินข้ามทางด่วนเฉลิมมหานครเชื่อมสวนเบญจกิติสวนป่า แล้วก็สวนน้ำต่อขยายไปจนถึงถนนรัชดาภิเษกใกล้ๆกับแยกอโศก ก็เหมาะสำหรับทางคนเดินทางจักรยานและรถเข็นคนพิการ โดยมีการติดตั้งลิฟท์โดยสารบริเวณแยกสารสินและถนนรัชดา มีจุดเชื่อมบริเวณสวนลุมพินีแยกสารสินถนนดวงพิท้กษ์ ซอยสุขุมวิทซอย 4 สุขุมวิทซอย 10 สวนเบญจกิติและก็ถนนรัชดาภิเษก ผมเดินมานะครับด้านหน้าก็จะเป็นสะพานข้ามคลองไผ่สิงโตนะที่เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ เดินมาตรงนี้ราวกันตกก็มาหยุดนะ งานก่อสร้างติดตั้งราวกันตกนะครับ ก็มาถึงตรงนี้พอดีเลย เดี๋ยวผม จะข้ามไปทาง สะพานข้ามคลองไผ่สิงโตนะครับ ตอนนี้ก็ข้ามมาแล้วนะ จากสะพานที่สร้างใหม่นะครับก็ทำทางม้าลาย ผ่านสะพานข้ามคลองไผ่สิงโตนะครับไปเชื่อมกับสะพานเขียว สะพานข้ามคลองไผ่สิงโตที่สร้างตอนนี้นะครับ อนุญาตให้เฉพาะรถที่มีความสำคัญนะหรืออย่างรถฉุกเฉินนะครับ สามารถผ่านได้ ตรงนี้ก็เป็นซอย 10 เดินตรงไปนะครับก็จะไปเจอกับสถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีสุขุมวิทด้านขวานี่ก็เป็นสะพานเขียวนะครับที่มีการปรับปรุงนะตอนนี้ก็มองเห็นเป็นสะพานขาวสะพานเขียวเลยนะหากเขาปูพื้นได้ทั้งหมดนะครับก็คงจะกลายเป็นสะพานขาว สะพานเขียวผมรู้สึกว่าบันไดมันจะชันนะ คนพิการแล้วก็คนที่อาจจะขาไม่ค่อยดีนะครับ ผู้สูงอายุเนี่ยดูแล้วไม่สะดวกนะ ทางกรุงเทพมหานครนะครับเขาจึงปรับ แก้ไขนะครับ ทำให้มีทางลาดเนี่ยนะ สามารถทำให้คนพิการนะครับหรือผู้ที่สูงอายุเนี่ยเดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้นนะ ไม่ต้องขึ้นบันไดที่มันสูงชันนะครับ นี่นะครับบันไดมันจะชันนะเขากำลังก่อสร้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางลาดนะ นี่นะครับมันก็จะเป็นทางลาดลงไปเรื่อยๆนะทำให้รถวีลแชร์นะครับ ผู้ที่สูงอายุเนี่ยเดินสะดวกขึ้นไม่ต้องขึ้นนะครับลง ทางที่เป็นบันไดชันๆ แล้วก็ปรับทางเดินนะครับให้มีแบ่งกันนะระหว่างทางเดินทางวิ่งนะครับ ปรับปรุงนะครับจุดนั่งพัก ตามเส้นทางนะครับตลอดเส้นทางเลย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการติดตั้งโครงสร้างนะครับ ที่ทำทางลาดนะ การปรับปรุงก่อสร้างสะพานเขียวเพื่อให้มีประโยชน์ต่อผู้พิการผู้ใช้รถวีลแชร์ และผู้ใช้รถจักรยานจุดปรับปรุงหลักคือทางลาดที่มีความชันก็จะปรับปรุงให้มีความสะดวกและสวยงามมากขึ้นโดยการปูพื้นด้วยหินแกรนิตที่มีความทนทาน เคลือบทับด้วยวัสดุอะคริลิกและกรวดป้องกันการลื่นล้มระหว่างปั่นจักรยานพร้อมติดตั้งไฟแสงสว่างและเก้าอี้นั่งพักเป็นระยะตลอดเส้นทางรวม 1.6 กิโลเมตร ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างเนื่องจากที่ผ่านมานะครับติดการก่อสร้างโครงการอื่นๆซึ่งมีการพร่องน้ำเพื่อการก่อสร้าง ทำให้โป๊ะเรือ ตอกเสาเข็มโครงการปรับปรุงสะพานเขียวไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่ ขณะนี้ก็เข้าพื้นที่ ได้แล้วนะครับ โดยได้ปรับปรุงเป็น3ช่วงก็คือช่วงที่1ระยะทาง700เมตรช่วงที่2ระยะทาง600เมตรและช่วงที่3ระยะทาง300เมตร ออกแบบให้มีเลนจักรยานทางเดินวิ่งและผู้พิการสามารถใช้ร่วมกัน โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คนเดินทางจักรยานบริเวณแยกสารสินถึงถนนรัชดาภิเษก คาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับประมาณปลายปี 2568 นี้ ก็เท่าที่เดินดูนะครับพวกบันไดต่างๆเนี่ยมันจะชันมากเลยนะ ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับเขาก็จึงก่อสร้างโครงเหล็กนะ ปรับให้มัน ไม่ลาดชันนะครับ ผู้ที่ใช้รถวีลแชร์นะหรือว่า ผู้สูงอายุผู้พิการอะไรพวกนี้นะครับเดินทางด้วยสะพานลอยได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบาย ตอนนี้ผมเดินมาถึงถนนวิทยุแล้ว บริเวณนี้ก็เป็นแยกสารสิน ด้านหน้าก็จะเป็นสวนลุมพินีนะครับ สะพานนี้ก็เชื่อมตลอดเลยนะ ต่อไปก็จะเดินได้ตั้งแต่ถนนรัชดานะครับ มาจนถึงถนนวิทยุหรือจากวิทยุไปถนนรัชดาได้นะครับ และตรงแยกรัชดาแยกสารสิน ก็จะมีการติดตั้งลิฟต์โดยสารด้วยนะครับเพื่ออำนวยความสะดวก ให้กับผู้สูงอายุผู้พิการ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดทางลง ไปทางสวนลุมนะครับ ก็ยังมีงานก่อสร้างอยู่นะครับมีกั้นพื้นที่แล้วก็มีการรื้อทุบตรงบันไดนะเป็นบางส่วน เพื่องานก่อสร้างนะครับ คลิปนี้ก็นำมาฝากกัน ก็คืบหน้าไปมากแล้วนะครับตอนนี้ก็จะใกล้ 50% แล้ว สำหรับสะพานเขียวนะครับที่มีการปรับปรุง หากมีความคืบหน้าอย่างไรแล้วนะครับจะนำมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ